ฮัลโหล สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Sister Tarot นะคะ คลิปนี้เป็นคลิปการอ่านเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ให้กับชาวราศีธาตุไฟนะคะ ประจำวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ค่ะ ชาวราศีธาตุไฟนะคะ ก็คือชาวราศีเมษ ชาวราศีสิงห์ และชาวราศีธนูนะคะ โดยช anel นี้นะคะ สามารถเข้ารับชมได้ทั้งลัคนาแล้วก็ราศีเลยนะคะ เราใช้หลักการแบ่งลัคนาราศีตามหลักของ Western Astrology หรือว่าตามศาสตร์ของตะวันตกนั่นเองนะคะ และการอ่านในครั้งนี้ก็คือการอ่านโดยทั่วไปหรือที่เรียกว่าเป็นการอ่านแบบ general reading นะคะ ซึ่งการอ่านแบบนี้อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ อาจจะมีตรงบ้างไม่ตรงบ้าง หรืออาจจะสลับกันนะคะ ก็เป็นไปได้เช่นเดียวกัน โอเค เอาละค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มเรื่องกันนะคะ ซิขออนุญาตแจ้งให้ทราบนะคะ ว่าหลังจากคลิป นี้ไปแล้วนะคะ จะไม่ได้อ่านเป็นแบบแบ่งสถานะแล้วนะคะ เนื่องจากว่าบางครั้งบางทีพอทำเป็นในรูปแบบของแบ่งสถานะออกมาเนี่ย ส่วนตัวซิดเองนะคะ มีความรู้สึกว่าในบางครั้งเนี่ย การอ่านเหล่านั้นอาจจะไม่ได้ช่วยเหลือคนเท่าที่ควรนะคะ แต่เนื่องมาจากว่าช่องนี้คือเราทำขึ้นมาเพื่อที่ว่าจะช่วยเหลือคน ก็เลยรู้สึกว่ามันก็ไม่ค่อยตรงกับในสิ่งที่ตั้งใจไว้เท่าไหร่ก็เลยว่าจะลองปรับดูนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะอ่านนะคะสำหรับในวันนี้ซิดก็จะไม่ได้ เลเบลนะคะว่ามันคือสถานะอะไรนะคะ แต่ว่าก็จะอ่านตามที่ไพ่ต้องการที่จะสื่อ ออกมามากกว่านะคะ สามารถดูได้หมดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มีความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนนะคะ หรือว่าเป็นคนที่มีคู่แล้ว ในส่วนของคนโสดนะคะซิดจะทำ pick a card นะคะ แบ่งออกไปนะคะ ให้ในแต่ละเดือนนะคะ อ่าละค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะสำหรับธาตุไฟนะ สิบหกถึงยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้นะคะ Five of Cups นะคะ สองถ้วย ห้าเหรียญ Lovers นะคะ Knight of Wands อืม สำหรับชาวราศีธาตุไฟนะ ในช่วงสองสัปดาห์หลังนะคะ ในเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะ มีเกณฑ์เป็นไปได้สูงมากๆเลยนะคะ ที่อาจจะได้เจอเรื่องราวนะคะ ที่ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกอึดอัดใจหรือว่าผิดหวังเกี่ยวกับในเรื่องความรักความสัมพันธ์ นะคะ อืม ขอดูไพ่ของตัวคุณเองนะคะ หนึ่งไม้เท้านะคะ เจ็ดไม้เท้า เก้า ดาบ แล้วก็เป็นไพ่แปดดาบนะคะสำหรับธาตุไฟนะใน episode นี้มีความรู้สึกว่าตัวคุณเองอาจจะได้ไปรับรู้เรื่องราวบางอย่างที่อาจจะเป็นเรื่องที่ทำให้คุณรู้สึกไม่ค่อยสบายใจเลยเกี่ยวกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นเรื่องที่เคยตกลงกันไว้แล้ว เคยคุยกันไว้แล้วว่าแบบนี้เนี่ยตัวคุณเองอาจจะไม่โอเค แบบนี้มันทำให้ตัวคุณเองไม่สบายใจ แต่ว่าคู่กรณีของคุณก็ยังคงทำอยู่นะคะ ก็เลยทำให้คุณรู้สึกอึดอัด นอกจากรู้สึกอึดอัดแล้วเนี่ย คุณยังมีความรู้สึกว่าหรือว่าคนคนนี้ไม่ได้รักหรือไม่ได้มีใจให้คุณจริงๆ เพราะว่าถ้า อันนี้คือในความคิดคุณเลยนะ ถ้าสมมติว่าเขารักหรือเขามีใจให้คุณจริงๆอ่ะ เขาก็น่าจะ respect หรือเขาก็น่าจะระมัดระวังในสิ่งที่คุณบอกไปแล้วว่าคุณรู้สึกไม่โอเคมากกว่านี้ เขาคงไม่ทำแบบนี้ อันนี้ก็คือมุมของคุณอะนะคะ แล้วเขาคนนั้นล่ะคะ เอาจริงๆ คนคนนี้ก็พยายามในการที่จะประคับประคองความสัมพันธ์ให้ยังไปต่อได้ ในแบบที่เขาสามารถทำได้นั่นแหละค่ะ เขาก็รู้นะคะว่าบางครั้งบางทีเขาอาจจะทำได้ไม่ดีเท่าที่ควร แต่ว่าเขาก็อยากจะบอกคุณว่าก็เขาก็ทำได้แค่นี้ อืม เหนื่อยเนาะสำหรับในช่วงสองสัปดาห์นี้นะคะ เพราะว่าดูเหมือนว่าจะได้เจอกับสถานการณ์ที่ทำให้ได้รู้ว่า เออ จริงๆแล้วเนี่ย ความต้องการของเราหรือว่าทัศนคติของเราทั้งคู่เนี่ย ในเรื่องของความรักความสัมพันธ์มันค่อนข้างที่จะแตกต่างกัน หรือคุณอาจจะได้เจอเรื่องที่ทำให้คุณมั่นใจจริงๆก็ได้นะคะว่า เอิ่ม คุณกับเขามีเรื่องที่มันไม่สามารถที่จะปรับเข้าหากันได้จริงๆ อืม ถามว่าคุณรู้สึกยังไงนะคะกับเขา เอาจริงๆความรู้สึกรัก รู้สึกดีก็ยังมีอยู่แหละค่ะ แต่ว่าคุณก็รู้สึกว่าความรักที่มีอ่ะ มันก็น่าจะต้องมาพร้อมกับความเข้าใจด้วย ซึ่งคุณมองว่าคนคนนี้ยังไม่เข้าใจคุณเท่าที่ควร คุณคิดทบทวนความสัมพันธ์นี้นะคะ มาสักพักหนึ่งแล้วว่าจะไปต่อหรือว่าจะพอแค่นี้ดี จะพอแค่นี้ดีไหม อะไรอย่างเงี้ยนะคะ ความรู้สึกผูกพันหรือว่าความรู้สึกสงสารเห็นใจนะก็ยังมีอยู่ อาจจะเป็นเพราะว่าคุณกับคนคนนี้เคยผูกพันกันมานานจนมันรู้จักกันแบบเยอะมากๆแล้วอะ คุณก็เลยมีความรู้สึกถึงจะไม่ค่อยพอใจกับสิ่งที่เขาทำให้เรา แต่อีกมุมหนึ่งคือคุณก็เข้าใจว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้นะคะ แล้วเขารู้สึกยังไงกับคุณคะ เขาเองเนี่ยก็มีความรู้สึกดีๆให้กับคุณเช่นเดียวกัน แต่แบบอาจจะมีเงื่อนไขบางอย่างของชีวิตที่เขาไม่สามารถที่จะแก้ไข หรือไม่สามารถที่จะปรับได้จริงๆนะคะ ซึ่งเงื่อนไขตรงนี้ค่อนข้างที่จะกระทบกับความสัมพันธ์นะคะ ไม่แน่ใจว่าบางคนนะคะอาจจะหมายถึงว่าเขาอาจจะเป็นคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ เป็นไปได้นะ มีคู่อยู่แล้ว หรืออีกนัยหนึ่งคือเขาอาจจะมีเงื่อนไขชีวิตบางอย่างที่ไม่ได้ตอบสนองกับในสิ่งที่เราต้องการจริงๆ ก็เลยทำให้เรื่องที่คุยกัน เรื่องที่ตกลงกันมันไม่ได้เป็นอย่างที่คิดนะคะ แล้วบรรยากาศความรักความสัมพันธ์นะคะ ขอไพ่เพิ่มเติม คุณอยากไปต่อ เขาอยากไปต่อ คุณทั้งคู่อยากไปต่อ แต่ว่าคุณทั้งคู่ก็พยายามนะในการที่จะแบบ วางตัวหรือว่าวางใจให้มีความสุขกับปัจจุบันมากที่สุด พยายามจะยอมรับในสิ่ง ที่คนแต่ละคนเป็น ไม่ว่าข้อเสียนั้นจะคืออะไรก็ตาม เพราะถ้าเราพูดถึงในเรื่องของความสัมพันธ์เนี่ยมันหมายถึงว่าเราก็อาจจะต้องรับได้ทั้งข้อดีแล้วก็ข้อเสียเนาะ คือคุณรู้อยู่แล้วแหละว่าลึกๆคุณทั้งคู่นะมีใจรักกัน แต่ข้อเสียเนี่ยบางครั้งบางทีก็ยอมรับ ได้ยากเหลือเกินนะคะ Five of Cups มันเป็นช่วงของการประคับประคองอะสำหรับของ ธาตุไฟใน episode นี้นะคะ มีเกณฑ์จะเจอเรื่องให้ผิดหวัง แต่ก็ยังไม่ได้อยากปล่อยมือกันไป ทั้งคุณและเขานะไม่ได้อยากที่จะปล่อยมือกันไปเลย รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์เนี้ยในตอนเนี้ยมันเหนื่อย รู้ทั้งรู้ว่าความสัมพันธ์ในตอนเนี้ยมันยากที่จะคุยแล้วตกลงกันได้ แต่ทั้งคู่ก็ไม่อยากที่จะปล่อยมือกันไป ด้วยความผูกพันทางใจที่มีให้กันและกัน คุณผูกพันกับเขา เขาผูกพันกับคุณ เพราะฉะนั้นบรรยากาศมันก็เลยค่อนข้างที่จะอึดอัด ยังมีการพูดคุยกัน แต่ก็ไม่ได้มีการวางใจในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะคะ ยังไม่ได้มีความสบายใจขนาดนั้น รู้สึกดีที่ยังได้เห็นกันอยู่ รู้สึกดีที่ยังได้คุยกันอยู่ แต่ก็ไม่ได้วางใจแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะฉะนั้น outcome ความรักความสัมพันธ์ธาตุไฟ ในสองสัปดาห์ตรงนี้ มันต้องมีคนหนึ่งคนยอม ซึ่งดูแล้วน่าจะเป็นฝ่ายเขามากกว่าที่จะต้องยอมคุณนะ เพราะว่าธาตุไฟใน episode นี้ค่อนข้างอารมณ์ค่อนข้างรุนแรงนะ ดูน่าจะเป็นเขามากกว่านะคะ ที่เป็นคนยอม เกี่ยวกับในเรื่องของปัญหาที่เกิดขึ้นในช่วงสองสัปดาห์นี้ นะ หรืออาจจะหมายถึงเป็นคนที่ปกติก็เคยยอมอยู่แล้วในความสัมพันธ์ ก็อาจจะต้องยอมต่อไปเพื่อที่ว่าให้ความสัมพันธ์นี้มันยังไปต่อกันได้ เพราะว่าถ้าสมมติว่าต่างคนต่างโมโหใส่กัน ต่างมีอารมณ์ร้อนใส่กันความสัมพันธ์นี้ก็จะกลายเป็น toxic นะ มันเหมือนเป็นช่วงปรับตัวนะคะ นะคะ เพื่อที่จะยอมรับหรือเข้าใจให้ได้ในข้อเสียของแต่ละคนนะคะ มีความอึดอัดเข้ามานะคะ มีความไม่สบายใจเข้ามา แต่ความสัมพันธ์จะยังไปต่อได้ เนื่องจากว่ามีคนหนึ่งคนยอม เพราะฉะนั้นบอกเลยความสัมพันธ์นี้ไม่แฟร์นะคะ ไม่ห้าสิบห้าสิบนะคะ ไม่ได้แบบคุยกันแล้วจะตกลงหากันตรงกลางได้นะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เลยทำให้ถึงความสัมพันธ์จะดำเนินไปต่อได้ แต่ก็มีคนอึดอัดมากพอสมควรนะคะ ในเรื่องของความสัมพันธ์นี้นะ เอาละค่ะ สำหรับของชาวราศีธาตุไฟก็เป็นประมาณนี้นะคะ ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูค่ะ ขอขอบคุณสำหรับการ Subscribe นะคะ การกดไลค์ คอมเมนต์ดีๆ คอมเมนต์ที่น่ารัก รายละเอียดของการดูดวงส่วนตัวต่างๆ อยู่ใน description box เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ รักษาสุขภาพกันค่ะทุกคน แล้วเดี๋ยวเรากลับเข้ามาคุยกันใหม่ใน episode หน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ